คือตอนนี้เรามาถ่ายคลิป vlog นะครับผมOPPA FINFER ครับ ไปละ ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ ดูเวลาหน่อย นี่ถ่ายคลิป vlog อย่างชิวอะ กินแต่เช้าเลยครับไปก็กินผมไปกินต่อแล้ว ฟันยังเหลืองอะ โอ้กินติมตอนเช้าครับทุกคน
อืมอร่อย
ขอ100ไลค์ยอกยอกยอก10ไลค์พอ
เท่าไหร่
มาคนดูถึง10คนปะ10คนอะ
เออ
คนดูอะ
ว่า เธอเอาไปเล่น speed ให้หน่อยได้ปะ
สปีดอะไร ไม่เอา
แล้วส่งให้เขาหน่อยเขาจะเอาไปลง story
อ๋อได้
เออ ไปเลย
พูดดิพูดดิ
พูดอะไรอะ
พูดบ้างดิ
เขินอะ
ยูทูบเบอร์อะ
ไม่พูดไม่เป็น
ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับเรากินโมจิต่อ
สภาพ
อ๋อยูทูบเบอร์ไง
ไม่เขาไม่รู้
แล้วกินไงอ่ะ
ใส่ปากแล้วเคี้ยว
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำตอบ
ไม่หรอก
กินมา เป็นไรเขินกล้องทำไมอ่ะ
ไม่เคยอ่ะ
ใส่แว่นทำไม
อาจารย์เนี่ยไอ้เหี้ย
มึงใส่แว่นทำไม เสือกไอ้เหี้ยอ๋อหยอกหยอกอ๋อกองแสงเฉย
เหมือนมึงหล่ออ่ะใส่แว่นอ่ะ
ออฟตัดปะ ไอ้ที่นี่เหมือนกูนุ้ย
ที่เหมือนมึงหล่อใส่แว่น กูถ่ายลงยูทูบเลยเหี้ยตอนมึงใส่แว่นอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่ถ่ายน้ำเหี้ยแหละ
โอ้มึงเห็นกู comeback วงการไหม2 เดือนแล้วนะ
2 ปี
2 เดือน
กูอ่ะ
มึงอ่ะนะ
เออ กู2 ปีลงคลิปทีนึงอ่ะทำไงอ่ะ ผมมีคนเรียกกูตลอดเวลา
ไม่เคยอายที่ถ่ายคลิปอ่ะมันเหมือนชินแล้วถ่ายทุกที่อ่ะถ่ายทั่วประเทศเอ้ยหยอกหยอกหยอก
อะไรของมึงวะ
ไปห้างกูก็ถ่ายใช่ปะ ไปห้างกูก็ถ่ายคลิปดิ โอ้ไม่เคยติดตามช่องผมอย่างนี้เลยไอ้เหี้ย โห กูถ่ายของตัวเองนี่หน้านี้ เราต้องวิ่งตามรถ
สวยอะ
ไม่ใช่ อันนี้คือบิด บิด กูเป็นฮีโร่ไอ้เหี้ยถ่ายคลิปไปดูดีกว่า
วัดจริงไหมเนี่ย ไอ้บอกวิ่งตามไปเจ๋นะ มีทั้งหมดอ่ะ ครับให้สัญญาณด้วยนะกู กูว่าจะกี่เร็วนะเมื่อยกูเอาวิ่งไปไหนอ่ะ
นี่ก็เสร็จแล้วครับคน ฟังเพลงตอนนี้ฟังอยู่ห้องเคมีห้องเดิม ฟังเพลงต่อ ตอนนี้งานเสร็จแล้วนะครับผมก็จะลงไปดูการถ่ายงานต่อนะครับดูการเดินแบบนะครับทุกคนไปดูกันเถอะ เดินคนเดียวอะครับ โคตรโล่งไม่มีคนเลย ดูดิไม่เชื่อดู ไปคนเดียว เฮ้ย
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณครูนีรนุช อะไรนะคะตรงนี้คะอ๋อเฮ้ยอะไรอ่ะเพื่อนเป็นพิเศษปะเนี่ยคนเนี้ย หลายทีแล้วนะ หลายทีแล้วเดี๋ยวขอไปกระชากหน้ากากดูหน่อย
ที่บาร์มี
อ๋อเหรอคะลูกชาย ขอเรียนเชิญคุณนีรนุชด้านหน้านิดนึงนะคะคุณนีรนุช
ไอ้ปอกก็เท่อะ
ไว้เท่มากเท่มาก3/2เอากราดยิงข้างหน้าหน่อยข้างหน้า พูดมากไป นางฟ้า
มันหยิบเดินทำไมอ่ะ
5/1และ 5/2 เรียบร้อยนะคะ 5/3นะคะฝ่ายนะคะ
เชิญ เดอะฮีโร่ของเรานะคะขึ้น
ครูสริยานะคะและ
จะโพสท่าเปล่า
นกมนัสนันนะคะพบกันที่หอประชุมนะคะที่ได้รับการรับการเรียนรู้
ถ่ายไปเรื่อยแหละ
ไม่ต้องเขินมันแบบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมวันนี้นะครับจะพาเด็กมาทำบุญกันนะครับ วันนี้เชิญชม เทียนเจลนะครับวันนี้
ครับ <laughs> กูไปไม่ไกลหรอก
ฮะ
ถ่ายไปเรื่อยแหละครู
นี่คือ เพื่อนนะครับของ ฟิน OPPA FIN อะไรครับไม่ครับพี่โอ้น้องจะทำอ่ะ
กูอยากพูด
กลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะ กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ของเราจะเป็นฐานที่หนึ่งก็จะเป็น A-Math นะคะ วันนี้จะมีรอบแข่งขันชิงชนะเลิศระหว่างม.ต้นและ ชั้นม.ปลายนะคะ ในฐานที่สองจะเป็นคณิตศิลป์นะคะก็คือจะมีการวาดภาพระบายนะคะ ส่วนในฐานที่สามนะคะจะเป็นคณิตพิชิตปัญหาค่ะในฐานที่สี่จะเป็นหมากคอสและในฐานที่ห้าจะเป็นเกม 24 นั่นเองค่ะ
ก่อนแล้วค่อยแบ็คอีกรอบ
นอกจากฐานการเรียนรู้แล้วนะคะกลุ่ม
ลูกค้าเริ่มมาแล้ว
ยังมีของจำหน่ายด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นลวงตา ใครอยากรู้ว่าลูกชิ้นลวงตาเป็นยังไงแวะมาที่กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ได้นะคะ
ทำเลยถ่ายไปเรื่อย
มี ขนมด้วยไม่ว่าจะเป็นลูกอมปีโป้ใดๆจัดจำหน่ายโดยคุณครูสมชายนะคะ
ทำไปเรื่อยนะครับคุณ
โอ้นี่มันไม่ได้
เห็นนี่ย้อนแสง
คณิตศาสตร์ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชมการแข่งขันเกมA-Math นะคะในรอบชิงชนะเลิศของพี่ๆม.ปลายนะคะแล้วก็มีรอบชิง A-Math ของน้องๆ
3 3โอเคครับตอนนี้ผมเอาปลาเป็นเฟิร์นครับนี่เราก็จะมาถ่าย vlog ครับนี่ครับเป็นดูบูธครับบูธงานโรงเรียนเฮ้ยโรงเรียนไม่โรงงาน ต่อไปเราสัมภาษณ์ครับเด็กกระโปรงก่อนนะครับ ไปไหนอ่ะ มีไม้ปะ
มึงก็เข้าเฟรมดิไป
ครับ
ขออนุญาตประกาศจากกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะคะ
นี่
ขออนุญาตนะคะ มนทิตาม.6/2 มนทิตาม.6/2กรุณามาแข่ง A-Math รอบชิงด้วยนะคะ
สัมภาษณ์หน่อย
มนทิตาม
โอ้ไม่สัมภาษณ์กูเลยอะ
มาแข่ง
มึงเปลี่ยนไปดิ
ด้วยนะคะ
เดี๋ยว ตัวรู้สึกไงออกงานนี้ครับเฮ้ยตากล้อง ตอนไหน ขอร้อง
กูต้องสั่งว่าอะไรอ่ะ
รู้สึกดีครับตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นมากครับรู้สึกดีมาก
ต้องมาครับหน่อยอ่ะ
แล้วก็อาทิตย์นั้นที่เราลองปะ พี่แพรต้องทำทรงแล้วแหละพี่แพร ทำทรงเป็นคนแบบทำไม่ใช่นั่งงอ
นะครับน้อง เจียวเทียมเจียวเฮ้ยเทียมเจียวเทียมเจียวแม่ง
เอาเลย
เทียมเจียวนะ
ถ่ายน้อง
กระเทียมเจียวลองทำได้ตัวเองได้
น้องเลยอ่ะพี่ลงทุบเนี่ยหน้าน้องเนี่ย เดี๋ยวถาม ได้
มึงเรียกมึงเรียกน้ำโฟกัส
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย คนดังว่ะ
สวัสดีครับผมนิวจูเนียร์ สวัสดีครับผมนิวจูเนียร์
เฮ้ยสัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์
สัมภาษณ์นะครับอาจารย์
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นฐานบิงโกนะครับ จับสารเช่นลูมิเดียมนะครับ RB เด็กก็จะเอาฝานะครับวางที่ RB ของเรานั่นเองนะครับตอนนี้กำลังหารางวัลให้อยู่นะครับฝั่งนู้นเซียนเจลดูแล้วใช่ไหมครับโอเคไปดูกันเลย
สวัสดีครับนิวจูเนียร์ครับวันนี้
นิวจูเนียร์เจ๋
อันนี้มึงใครเนี่ย
เฮ้ยกูดอกครับสองช่อง
เฮ้ย อันนี้ใครครับเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงมาถ่ายกูไม่จี้หน้ากูเนี่ย
ไม่เอาครับ
ถือนี้ปะ ได้ถือดิอย่าถือก็ถือให้เห็นข้างในนี้
ผมใจปีโป้ครับ
ประกาศนะคะถึง รอบชิงชนะเลิศของดาวินชีนะคะ ขอให้ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกนะคะ ไปเตรียมตัวที่ห้องโสตทัศนศึกษาในเวลานี้เลยค่ะ
เอาอ่ะสองยูทูบเบอร์
ต้องดูครับ
ม.ปลายนะคะจะมีชั้นม.4
ได้ไหมแล้วครับนี่ก็เป็นรายการใหม่นะครับ
6/1 6/2 และ 6/3 ค่ะ
ล็อกอัตโนมัติครับ
เร็วๆร้อย
โอ้ยกูหัวเหรอ กูด่าเด็กไม่เอาไปแล้วครับหนีครับ เฮ้ยอยากถ่ายที่นั่นดิ
แต่ขอสัมภาษณ์น้อง
2/2 ม.3/1 และ
น้องเท่จังครับ
2/2นะคะ เตรียมตัวที่ห้องโสตทัศนศึกษาเลยนะคะ
ยังสุดอะครับ ไปละ เยี่ยมบุญน้อยถ่ายคลิปไม่ได้บอกว่าถ่ายห้องน้ำ
วิทยาศาสตร์เราจะมี
ถ่ายห้องน้ำ
ที่นักเรียนได้รับนะคะให้นักเรียนเนี่ยเข้าร่วมฐานเราจะมีตัวปั๊มให้ แล้วก็ส่งพาสปอร์ตในกล่องที่เตรียมไว้ตรงทางเข้านะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นรางวัลกันนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้นะครับพี่รู้สึกไงกับงานวันนี้ครับ
มึงทำเพื่ออะไรอ่ะ
พี่รู้สึกไงกับงานวันนี้ครับ
มึงต้องการอะไร
พี่รู้สึกไงกับงานวันนี้ครับ พี่รู้สึกไงครับ ทำไมแม่พี่ชื่อไก่ครับ
ครับ
ทำอะไรแม่ชื่อไก่ครับ
ต้องถามยายครับ กูก็ไม่รู้ไอ้ซัด
พี่รู้สึกไงกับงานวันนี้ครับ
ก็ใกล้ไปครับใกล้ไป
สนุกไหมครับสนุกไหมครับนั่งนั่งนั่งครับนั่งสนุกไหมครับสนุกไหมครับ
สนุกครับสนุกครับ
เป็นไงครับเป็นไง อันนี้บูธผมเองนะ
เดินนะครับเดินยิงนะ20 บาท
เอาไม่ได้ผมดีกว่า
เออไม่ต้องซื้อหรอกขโมยเอาก็ได้มั้ง ขโมยเอาดีกว่าตัวว่า ไม่ไงถือมาไม่ไงเหี้ยมันเหลือเตอะเลย
เจ้าของช่องฟันเหล็กเนอะ
เฮ้ยนี่ พี่ชื่ออะไรครับอยากรู้ครับเฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้หน่อยใกล้หน่อย เฮ้ยป๋อฝึกคลิปเนี่ย
ยิ้มฟันเหลืองของเพื่อน
เนื้อสะพานหน่อยเนื้อ โอ๊ยเนี่ยดูทิ้งให้
บ้านงานงานของเรา
พักก่อนปะพักเบรกก่อน เยี่ยมต่อตาเลย
ใครอยากจัดการคูปองตอนนี้เปิดโอกาสแล้วนะคะจัดการคูปองได้เลยมีเงินรางวัลให้นะคะ เรามาสู้กันที่ทับซีนะคะเป็นเทคโนโลยีเลยค่ะเชิญที่เต็นท์เทคโนโลยีค่ะ
เวลาสนุกกูแล้ว
พี่จะโคตรหนุกอ่ะทุกคน ชอบที่เฮ้ยเรื่อง ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ อะไร สวัสดีครับ ถ่ายไปแล้วจบไปแล้ว